โดนครับโดนเลยโอ้ ปล่อยตกเลยนะครับ หมุนไปปล่อยตกโดนเลย มีไซส์ตอนนี้ครับมีไซส์อุ้ยปลากาย ไม่แน่นะไอ้เหี้ย ชิบหาย โดนครับโดนเลยโอ้ ปล่อยตกเลยนะครับ หมุนไปปล่อยตกโดนเลย มีไซส์ตอนนี้ครับมีไซส์อุ้ยปลากาย มีไซส์ตอนนี้ครับมีไซส์อุ้ยปลากายโอ้โหปลากาย อุ้ย ปลากายนะครับ ตัวแรกในชีวิตเลยเนี่ย โอ้ยไซส์ดีครับไซส์ดี โอ้ย โอ้ย ปลากายปลากาย อือหือ มานี่มานี่มานี่ นี่เลย เรียบร้อย อาปากมาแล้วครับ ไอ้ gripper ติดอีก มันจะหลุดตรงนี้นี่แหละ ไม่ถึงอีก เรียบร้อยครับเรียบร้อยโอ้ ปลากายนะครับตัวแรกในชีวิตเลยตัวนี้นี่ ไม่ <laughs> เคยตกใจมาก่อนเลยครับปลากายโอ้ยโอ้ โหตัวแรกในชีวิตครับใหญ่เลย โอ้โห นี่ครับโอ้โห3 โล 4 โลสบายเลยครับนะ โอ้โห ตัวแรกในชีวิตเลยนะครับ เดี๋ยวลุยต่อครับ โอ้ตื่นเต้น